เคนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่องไอไม่ตึงนะครับ อันนี้ผมก็จะมาเปิดประตูนี่นะครับ ประตูห้องนี่ โอเค อันแรกก็เป็นอันที่สอง แล้วก็อันที่สามตัว M ใช่ไหม ไม่ใช่ตัวนี้ น่าจะเป็นตัวนี้แหละ เออ น่าจะถูกแล้วมั้ง แล้วก็ตัวต่อไปที่ผมจำได้นะ มันเป็นตัวอะไรแหละ นี่ไง ตัวนี้ เอาไม่ใช่นะ ตัวไหนวะ ลืมแล้วว่ะ เออ ตัวนี้ไงเนี่ย ตัวนี้ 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 ตัวไหน ตัว ตัว M นะ ที่ผมจำได้ ใช่ตัว M ไหมทุกคน น่าใช่แหละ โอเค เหลืออีกสองตัว ใช่ไหม น่าจะเป็นตัวนี้ แล้วก็ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นตัวนี้ ขอให้ถูกเถอะ ถูกไหม ถูกไหม เย้ย ถูก สวย ได้หมวกมาแล้ว เย้ โอเค ต่อไปนี้ผมก็จะทำเผ่า V2 ได้ ผมจะทำเผ่าฉลาม แต่ผมไม่มี fragment fragment ไม่พอ ผมจะเปลี่ยนเผ่านะทุกคน แต่ fragment ไม่พอ ผมอยากได้เผ่าฉลามนะครับ แล้วผมก็ทำ quest ไปโลกสามได้ แต่อันนี้ ฮัลโหล พาผมไปโลกสามหน่อยสิ ผมเวลไม่พอแต่ผมจะไปนะ โอเค ถ้ามีแค่นี้แหละ บ๊ายบาย ไว้เจอกันคลิปหน้า